สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับนะก็ข่าวด่วนเนาะ ข่าวด่วนสิครับข่าวด่วนเลย ครับข่าวด่วนเลยครับข่าวด่วน ก็เป็นอะไรที่ผมประทับใจครับคลิปนี้ขอนำเสนอ เรื่องราวดีๆเนาะ เรื่องราวดีๆแล้วกันนะครับเมื่อกี้นี้ก็ได้เข้าไปดูนะครับป้าแปลงผักนะครับนะเข้าไปดูป้าแล้วกัน ขออนุญาตพูดถึงหน่อยเนาะเพราะ คงไม่ได้หมิ่นใครอ่ะก็คือขอพูดนิดหนึ่งนะสิครับ เมื่อกี้นี้นะครับได้เข้าไปดูป้าแปลงผักนะครับได้ขึ้นไลฟ์สดก็ประทับใจนะสิครับ ประทับใจเรื่องอะไร ตาชาญนะสิครับตาชาญเข้าไปคอมเมนต์ FC ทุกคนครับตาชาญเข้าไปคอมเมนต์ผมเห็นแล้วผมโคตรประทับใจเลย ก็เลยมานำเสนอนะครับมานำเสนอเรื่องนี้ให้กับพ่อแม่บางโอนกุ๊กพเนียได้สดับรับชมกันมันเป็นกำลังใจที่ดีครับสิครับ นะครับเป็นกำลังใจที่ดีอะนะครับนะ ที่ ตาชาญเข้ามาคอมเมนต์ตรงเนี้ยนะครับซึ่งผมก็ ดีใจนะ ดีใจครับที่ รู้ว่าตาชาญห่วงลูกสาวนะครับก็เป็นสิ่งที่ดี ผมก็เลยมานำเสนอคลิปนี้ให้กับ FC ทุกคนได้ฟังคือกำลังใจที่ดีตอนนี้ของป้าแปลงผักก็คือครอบครัว นะครับครอบครัว มาแล้วก็ FC ทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าตาชาญคอมเมนต์ว่ายังไงสิครับนะตาชาญก็เข้ามาคอมเมนต์ สวัสดี FC ป้าทุกๆคนนะครับ ก็ทักทาย FC ในคอมเมนต์ เสร็จปุ๊บป้าแกก็พูด คุยทักทาย FC ไปเรื่อยๆหลังจากนั้นก็ตาชาญก็คอมเมนต์อีกว่า อย่าท้อ อย่าอ่อนแอ สู้ต่อไปโอ้โหคำนี้สุดยอดมากครับ ตาชาญเข้ามาคอมเมนต์อึ้งเลยนะครับนะอย่าท้อ อย่าอ่อนแอ สู้ต่อไป ยังไม่พอเท่านั้นครับ อีกหนึ่งคอมเมนต์ที่ผมโคตรประทับใจเลยสิ่งที่ตาชาญ คอมเมนต์ ท้อไม่ได้นะลูก มีโอมและน้ำมนต์ แม่ต้องคอยดูแลตลอด ก็คือท้อไม่ได้นะลูก ยังมีลูกมีหลานสองคนก็คือโอมกับน้ำมนต์ ที่ป้าต้องดูแลก็คือโอ้โหคอมเมนต์นี้เป็นซึ้งจนน้ำตาไหลสิครับก็เป็นคอมเมนต์ที่ มันประทับใจนะทุกคนนะครับผู้เป็นพ่อ นะครับเข้ามา คอมเมนต์ให้กำลังใจแบบนี้ ซึ่ง FC หลายคนก็แตกตื่น FC หลายคนก็ประทับใจกันผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ FC ครับมันเป็นสิ่งที่ดีที่ตาชาญเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจป้าคือตอนนี้ตาชาญก็คงจะรู้ว่าลูกสาวต้องเจออะไร สามีก็ต้องอยู่ในเรือนจำแล้วก็ ต้องอยู่คนเดียว นะครับ และต้องอยู่อย่างมีสติตาชาญก็เข้าใจว่าสิ่งที่ลูกสาว ตัวเองเผชิญอ่ะ วันนี้คืออะไรนะครับคืออะไร ก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆครับทุกคน สิ่งที่ตาชาญได้มาเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ท้อไม่ได้นะลูก มีโอมและน้ำมนต์ แม่ต้องคอยดูแลลูกตลอด เนี่ยครับนี่คือคอมเมนต์ที่ไม่แบบเป็นยาวิเศษ ถ้าผมเป็น ป้าแปลงผักผมได้ยินแบบนี้ผมก็ดีใจนะ ผมดีใจนะครับ คืออย่างนี้ต้องเล่าให้ฟังว่าตาชาญเนี่ยเป็นคนที่รักลูกเท่ากัน แต่ด้วยความที่น้ำก็ท่วมปาก ผมบอกเลยว่าตาชาญเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่รักลูกเท่ากันนะครับจากการที่ผมเคยสัมผัส จากการที่ผมเคยอยู่ด้วยนะครับ แกเป็นคนที่ ตอนนี้แกก็ไม่เล่นโซเชียลแล้วนะครับตาชาญก็ไม่เล่นโซเชียลแล้วก็เป็นสิ่งที่ดี คือตอนเนี้ย ตาชาญเขาทำมาหากิน เก็บผักขายผักขายอะไรของแกที่แกปลูกในไร่ของแกก็เอามาขาย แกก็ไม่ทำโซเชียลแล้วก็ดีก็ แต่มันก็คงไม่ให้ทำหรอกเพราะแต่มันก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าตาชาญทำโซเชียลแล้วกลัวตาชาญจะหลุด เพราะตาชาญไลฟ์สดตาชาญชอบหลุดอะไรแบบนี้ ก็เลยแต่มันก็เป็นห่วงแหละมันก็เลยไม่ให้พ่อมันเล่นโซเชียลอย่างเงี้ยสินะครับส่วนตาชาญแล้วลึกๆแล้วตาชาญเป็นคนที่ เป็นผู้ใหญ่ อันนี้ต้องบอกเลยว่า ตาชาญที่ผมเคยอยู่ด้วยนะครับ แกเป็นคนไม่เคยนินทาลูกนะ แกพูดขนาดช่วงนั้นนะผมอยู่กับผมนะแกก็พูดถึงดำแกก็พูดถึงลูกสาว แก อีกคนหนึ่งไม่รู้คนไหน นะครับแกก็เป็นกลางอ่ะแกก็เป็นกลางอ่ะแกก็ หนักใจอ่ะลูกอ่ะนะครับทุกคนมันก็คือลูกอ่ะ แล้วลูกมาเป็นอย่างเงี้ยทุกคนไม่เป็นตาชาญไม่รู้หรอกครับ นะครับ ทุกคนไม่เป็นตาชาญทุกคนไม่รู้ว่าการที่เป็นพ่อและลูกต้องมาฟ้องร้องกันลูกต้องมามีคดีความแล้วเป็นข่าวโด่งดัง อะไรเงี้ยมันก็เป็นน้ำท่วมปากอันนี้ผมเข้าใจแกนะ <coughs> นะครับ แต่ก็มีป้าแก่ๆคนหนึ่งที่อยู่ฝรั่งเศสชอบพยายามแซะชอบพยายามด่าเพราะชอบพยายามหากินกับแกนะครับ ด่ายายด่าตาเพื่อให้ แต่มันออกมาสวนกลับ อะไรประมาณนี้เราก็มองออกเพื่อที่มันจะมีคอนเทนต์ นะครับนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ FC ครับอันนี้ผมเคยคุยกับตานะ แกก็เป็นห่วงทุกคนแหละลูกอะนะครับแม้กระทั่งลูกเขยแกก็เป็นห่วง แต่แกก็เชื่อมั่นนะ ว่าลูกเขยแกคือผู้บริสุทธิ์แต่ก็ด้วยความที่ สถานการณ์อะไรหลายอย่างมันบีบแล้วมันกดดัน มันก็เลยทำให้แกต้อง ไปตามนั้น นะครับ แต่วันนี้ก็ป้าก็ได้ซื้อโดนัทนะครับ ไปให้ตากับยายคนละกล่องอย่าแย่งกัน ก็ยังมีของฝากครับ ป้าก็มีของฝากให้กับตาชาญตลอดยายตลอดเวลาไป กลับบ้านบ้านกกอกนะครับ ก็กลับบ้านกกอกก็มีของฝาก ไปให้ตากับยายตลอดเลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับทุกคนเนาะ ก็ผม ก็เข้าใจอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ ประทับใจนะครับ ลูกซื้อของฝากพ่อฝากแม่ มันสื่อถึงความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ มันสื่อถึงการที่เราไม่เนรคุณพ่อไม่เนรคุณแม่ นะครับ ทุกคน ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะที่ครับเนาะทุกคน นะครับ คือมัน ใครลูกเนรคุณคนไหนเนรคุณคนไหนไม่เนรคุณมันสามารถดูกันได้ ดูน่าจากการกระทำนะครับ ทุกท่าน นะ ก็วันนี้ก็คงจะ มาทำคลิปนี้ นะเสนอข่าวนี้ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจถึงหัวอกคนเป็นพ่อ กับคนเป็นลูกนะครับ ผมเชื่อว่า ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ผมเชื่อนะ ในใจอ่ะ ก็รักพ่อรักแม่ แต่ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างแม่งมันก็เลยต้องเป็นอย่างนั้น นะครับ นะ แต่ก็ยังว่าครับพี่น้องท้องเดียวกัน ความคิดไม่เหมือนกันนิสัยสันดานไม่เหมือนกันก็มีเยอะแยะครับ นะครับ <coughs> โอเคนะพี่ครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับทุกคนนะครับเข้ามาก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับก็ สวัสดีครับ